เหมียวคุณจะทำอะไรอ่ะ
ทำไมกลัวเหรอ
เหมียว
จะตกแล้วนะ
เหมียว
กลัวเหรอ ไปตายซะไอ้โง่
ที่รัก ที่รักผลักผัวที่รักแบบนี้แล้วจะกลับไปบอกครอบครัวมันยังไงอะ
ฉันก็จะบอกว่ามันหายไปไหนไม่รู้ไง ฉันหายังไงก็หาไม่เจอ แถมกล้องวงจรปิดก็ดันมาเสียอีกอะ ที่รัก คุณไม่ต้องกลัวนะว่าจะตายอย่างทรมานน่ะเพราะฉันวางยาคุณแล้ว คุณจะไม่เจ็บไม่ปวด ฉันนี่เมียดีเด่นจริงๆ
ที่รักนี่ เก่งจริงๆเลยนะครับ งั้น เราไปจากที่นี่กันเถอะ
ค่ะ บ๊ายบายนะ ป้า
ฉันเป็นของของเธอ
และเธอคือคู่ของฉัน
ถ้าลาเธอมาเพื่อคู่กัน
ลาเกิดมาเมื่อคู่กา เมื่อดาฟ้า
มาดับฟ้า ลงก่อน
เฮ้ยโอ้ยไผ่นะ
โอ้โห หัวฟาดหัวประเดหมดเลยฮะ
โอ้ไปไปพอเลยที่รัก เฮ้าเฮ้าโอ้โหฮั่นฮั่น เฮ้า มานอนอย่างนี้นะละ
มันมานอนหัดตายนี่เนี่ย
ละ มันมานอนอย่างนี้นะ
มันโต๊ะขาวก็
ฮ่าว่าละ มันมาเอาหีแม่หนูนะคะมันเลยโต๊ะลงมาเนี่ยฮะมันโต๊ะแล้วเขมันเนี่ย
หี มัน
หี
หีมันใจหี
หินอ่ะหิน
หี
เออ
พอแล้วมันตายได้ไงน่ะ
เออน่ะ พี่แมงงูต่อฮะ โห ไม่มาตาย
ไม่คิดจะหัวหาใจเนี่ย
ไปยังไงนะแค่ไหนแม่
ไปเอามันไปให้สาบ้าพ่อไป
โอ้โอ้ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนักอีโอ้อีว่ะแม่ ไป เฮ้ย
คุณเป็นใครอ่ะ
เปิดก็เป็นเมียตัวละกัน
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ แล้ว แล้วผมชื่ออะไรอ่ะ
ตัว ไปผัวเขาเปิ้ล เปิ้ลเป็นเมียตัว
อืม สลิดอย่างวอก
จะมาง่ายอย่าง ตัวชื่อว่าไอ้โต๊ะขาว
ตกขาว แบบคุณอะนะ
โต๊ะขาวที่แปลว่าโต๊ะขาว
ตกเขา หรือตกข่าวนะ
จะโต๊ะขาวหรือโต๊ะขาวมันก็โต๊ะขาวมากะฮะนะ เอาไปว่า คีความจำเสื่อมคีมาอยู่กับหาขานี่โอเคก็ หาขาจะอยู่ดูแลคีเอง
โอ้ย
ตัวเป็นตัวป่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม กลัวยังผมไม่นี่ นี่คิดไปผ่า แล้วหาเจ๊เหรอ หาลืมไปว่าคีความจะเสื่อ ขี้ใจอย่างไม่ได้เจ๊เหรอ มาได้เลยอี อ้าวอี หาเคย ดูหนังกระเปงมา พวกบอกว่า หัวต้องได้รับการกระทบกระเทือน ขี้ถึงจะจำได้เหมือนเดิม ลองก่อนแค่อยากก่อนแค่อยากแค่อยากความจำเหมือนเดิมอ่ะ เอออันลองเนาะ เออเอาเลยรับตาหนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ได้ผลไหมอ่ะคิดจะได้ไหมอ่ะคิดจะได้ไหมอ่ะ อืมเฮ้อ ก็ว่ามันยังเฮแบบโป ละกุยฮะน้อยปะคะ
ที่รักที่รัก ที่รักจะมาที่นี่อีกทำไมอ่ะ
ฉันก็อยากมาดูให้ชัวร์ๆไง ว่าไอ้โง่นั่นมันตายหรือยังอะ
ป่านนี้มันคงเป็นอาหารในกระเพาะเสือไปแล้วอ่ะ ดูดิเดี๋ยวแต่รถเข็นน่ะ
อืมก็จริงของคุณนะ งั้น เรากลับกันเถอะ
ครับ ที่รักแล้วคุณจะทำแบบนั้นกับผมไหมอ่ะ
โอ๊ยนี่ฉันชักจะรำคาญคุณแล้วนะ
โอ๊ยเจ๊ยอะไรวะ เฮ้ย โอ๊ย ที่รักลงไปดูเร็ว
โอ๊ย มันวันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย โอ๊ยไอ้คนดอยอะไรของแกวะเนี่ย แกเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวฉันพาแกไปส่งที่
บ้านแกเอง
นี่ ทำไมที่เราไม่พาไปส่งโรงพยาบาลอ่ะ
คุณนี่ก็ เกิดไปส่งโรงพยาบาลแล้วแล้วมันตายห่าขึ้นมาจะทำไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปถึงไหนเนี่ย
เป็นไรปะเนี่ย ไปเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
โอ้ยมาตายเถอะ จะจะตายก็คุณย่ามาแค่ผมเนี่ย
ไปเร็วลุกมาก่อนไปเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
อย่าซื้อมือซื้อแค่อะ
ดอย อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย ตัวสกปรกแบบเนี้ย
ใจเย็นสิ
แบกแข้งมาเลย
โอ้ยไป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 
ไอ้สกปรก
คุณหนูนะ
อ่ะ
โอ้พอละพอละ
เหม็น
เข้า ถึงบ้านแกหรือยังเนี่ย
นี่เหรอ
ห้องน้ำบ้านฉันยังใหญ่กว่านี้อีก อยู่เข้าไปได้ไง
แล้วไม่เป็นอะไรมากใช่ปะ
ถามเง่าเง่าไอ้ นี่เจ๊ค่ะนะกะ เออผมก็ต้องขอโทษไอ้เหมือนกัน ที่ เตียวห่อตังแล้วก็ไปโจโล่ไอ้อะ อยู่นี่กะเหลียว เมียจ๋า มีแค่มาบ้านอ่ะเอาน้ำเย็นๆมาให้เขากินครับล้อเข้า สุดที่ฮักของไอ้าย ต่อไปไหนมากะ
เปิดไปเอาชูบริจามาด้วยงาก็ชินาเลีย
เขา น่าฮักขนาด
ได้กับกับปูมา
โอ้ย
เสื้อหมีสกามเปียเนาะ
โอ้
ไทยนี่
หาบอก
โอ้
ตะกี้ ไอ้เตียวพาเตียวมา ไปโจสโลเขา
เขาแค่ตะกูขนาดพอเขาเป็นตาเป็นนะคะไอ้โต๊ะขาว
ไอ้ยังก็ค่ะ
อันนั้นขาวกี่ก็หมอ
เอาหน้าลาตีกะ
อันนั้นตีหาป้าไม่อยากกี่ตีก็
เฮ้ย ที่รัก ไอ้เป๊กมันยังไม่ตายอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะ ก็คิดสิ
พี่กี้ว่าอย่างก็ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ ข้าจะเอาน้ำเพื่อเขากินแล้ว เดี๋ยว
ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
มันเกี่ยวนั้นละตีให้เจ๊รู้
ที่รัก
มันไม่ตามมาเนาะ
ที่รักที่รักที่รักจะทำยังไงดีอะไอ้เป๊กมันยังไม่ตายนะเราจะทำยังไงกันดีอะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอก จากที่ฉันสังเกตอ่ะ มันน่าจะความจำเสื่อม เพราะถ้ามันจำฉันได้อ่ะ มันน่าจะเรียกชื่อฉันไปแล้ว ขึ้นรถก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ๊ย อะไรของมึงเนี่ยไอ้ดอย
เฮ้ย มานี่เลย
โอ๊ย
หืม
ปล่อยสิว่า
พวกแกต้องโดนจ่าโซตาลัว กูลืมพูด กูลืมพูด
จับกูทำไมเนี่ย
มึงดิ้นทำไม
ไปนะ
จับกูทำไม
ปล่อยฉันนะ
ปล่อยดิวะ
ไอ้ขุนดอย
เฮ้ย
คอยดูนะ ถ้าฉันจะออกไปได้อ่ะ พวกแกไม่รอดแน่
ดูดี
ปล่อย
โอ๊ย ปล่อยฉันนะ
แกจะเดินวนทำไมเนี่ยโอ๊ย เวียนหัว ปล่อย
ปล่อยฉัน
โอ๊ย
กลับมา
โอ๊ย
โอ๊ย ไป
ปล่อย
โอ๊ย ปล่อย
ฉันจะเอาพวกแกสองคนเข้าคุก
เป๊ก นี่คุณไม่ได้ความจำเสื่อมเหรอ
ใช่ ฉันไม่ได้ความจำเสื่อม และฉันก็ยังไม่ตาย คนหนึ่ง ก็เป็นภรรยาที่ฉันรัก ส่วนอีกคน ก็เป็นชายชู้ ที่ร่วมมือกัน ฆ่าสามีตัวเอง
ไปตายซะไอ้โง่ คุณจะไม่เจ็บไม่ปวด ฉันนี่ เมียดีเด่นจริงๆ
คุณครับ ไอ้สองคนเมื่อกี้ เป็นคนผลักผมตกเขา ผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของผมไอ้ผู้ชายนั่นก็เป็นชู้ คุณช่วยผมด้วยนะครับ
อ่ะ ไปข้างในก่อน
ไปก่ะพายุความยุติธรรม
ไป
ต้องทาให้เตะตี้
หนี
หญิงก็ชั่วชายก็เลว สมควรแล้ว ที่ฉันจะลากคอพวกแกสองคนเข้าคุก ก็ขอให้เป็นรักกันในคุกนะ
ที่รัก ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ทั้งหมดมัน เป็นแผนของไอ้ บอยอะ ไอ้บอยมันเป็นตัวต้นคิดทั้งหมด ฉันถูกบังคับให้ทำนะคุณเชื่อฉันนะช่วยฉันก่อนตอนเนี้ย
เหรอ
นี่คุณจะไปไหนอะช่วยฉันก่อนเป๊ก
ทำไมต้องใส่ร้ายด้วยวะ
ก็จริงไหมล่ะตั้งแต่มีแกเข้ามาในชีวิตฉันอะชีวิตฉันพังลงแบบเนี้ย เฮงซวยไอ้
เธอเป็นคนทำเองทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ยรำคาญเว้ย
ก็ปล่อยก่อนดิวะ เฮ้ย
ไอ้ได้เลย
กลับมาดิโอ้ย
แกนั่น
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละที่เป็นคนทำชีวิตฉันพังอะ
เมียผมนี่เก้ขนาดเลยสุดยอดบักก้อยเต้
ยังไงผมก็ต้องขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะครับที่ช่วยเหลือผมอะ ในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าสิบล้าน พวกคุณเก็บไว้เถอะนะครับ ถือว่าเป็นสินน้ำใจที่พวกคุณช่วยเหลือผมแล้วก็ดูแลผมมาตลอดอะ
เข้า ว่าเป็นอย่างครับ ตังในบ้านเนี่ยมันน่าเกินไป ผมนะ มีร้านเดียวนี่ก็พอแล้วนี่ ที่ผมช่วยคุณอ่ะผมไม่ได้ต้องการอย่างเลย อืม
พวกคุณสองคนเก็บไว้เถอะครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
ยังไงถ้าพวกคุณขาดเหลืออะไรอ่ะ คุณก็บอกผมผมจะจัดการให้ อีกอย่างหนึ่ง ผมก็เป็นไอ้ตกขาวคนเดิมของพวกคุณทั้งสองคนนั่นแหละครับ เดี๋ยวตกขาวไปเก็บของก่อนนะ
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟัง เสียงหัวใจ